สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม นะครับ เปิดยื่นอุทธรณ์ทบทวนสิทธิ์แล้วนะครับ ตั้งแต่ หกโมงเช้า ยี่สิบ เมษายนเป็นต้นไปนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ได้รับสิทธิ์ ห้าพัน แต่ไม่เห็นด้วยก็ยื่นอุทธรณ์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ที่กดยกเลิกลงทะเบียนโดยไม่ตั้งใจก็มาอุทธรณ์ได้ หรือว่าทบทวนสิทธิ์นะครับ ก็ไปที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่าเราไม่ทิ้งกันแล้วกดค้นหา หลังจากนั้นก็จะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา หน้าจอโทรศัพท์ท่านครับ ก็กดคำว่าเราไม่ทิ้งกัน ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์แล้วจะมี หก เมนูให้เลือก เมื่อวานนี้ยังมี ห้า อยู่นะครับ วันนี้เราก็กดสีม่วงนี่นะครับ กดยื่นทบทวนสิทธิ์ปุ๊บเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ อยู่ในนี้เขาก็จะบอก อ่าเหมือนกันกับเข้าไปทำรายการอื่นๆนะครับ ที่ทบทวนสิทธิ์บ้างคล้ายๆกัน ก็ใส่หมายเลขโทรประชาชน สิบสาม หลัก ใส่เบอร์โทรแล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดให้ถูกต้องนะครับ ตามที่เราลงทะเบียนไว้ แล้วก็กดที่สีม่วงยื่นทบทวนสิทธิ์ครับ ก็จะมาหน้านี้ก็จะมีข้อตกลงประมาณ หก ข้อ ท่านต้องอ่านให้ดีๆนะครับ พวกนี้เป็นข้อตกลงและผูกพันของท่าน ข้อตกลงมี หก ข้อ ผูกพันนะครับ มีกฎหมายเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ถ้าเอกสารต่างๆในการตรวจสอบเป็นของปลอมของเท็จก็ยินยอมให้เขาเราตกลงว่ามันเป็นไปตามกฎหมายนะนะครับต้องมี หก ข้อนะครับ ถ้าอ่านแล้วจะดำเนินการต่อก็กดอนุญาตนะครับ กดตรงนี้ให้อนุญาตให้กระทรวงการคลังรวบรวมเก็บข้อมูล พอกดตรงนี้เป็นเครื่องหมายถูกแล้วนะครับ ท่านเขาก็บอกว่าท่านสามารถยื่นทบทวนได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ก็กดตกลงครับ กดตกลงตัวนี้นะครับ ก็จะเข้ามาสู่ให้อ่านอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็กดเครื่องหมายถูก เมื่อกดเครื่องหมายถูกแล้วก็กดยืนยันดำเนินการต่อนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมา เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกอีกนะครับ ก็จะเข้าไปลงข้อมูลได้ทีนี้ ลงข้อมูลแรกเลยเขาให้เลือกอาชีพนะครับ แล้วก็กดปุ่มสีดำๆสามเหลี่ยมเล็กๆนะก็จะมีอาชีพขึ้นมาให้เลือก เลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหา ถ้าอาชีพไหนก็กดปุ่มตรงนั้นให้เป็นปุ่มดำนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ชื่อสถานประกอบการนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เลือกสถานที่ที่เจ้าหน้าที่สามารถติดต่อได้ ก็กดปุ่มกรุณาเลือกนะครับ กดปุ่มสามเหลี่ยมดำๆเล็กๆ ก็จะขึ้นที่อยู่ที่ติดต่อได้หรือที่อยู่สถานประกอบการ กดอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะให้เขาติดต่อนะครับ ต่อไปก็ใส่บ้านเลขที่หมู่ที่ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ข้อมูลครบ บ้านเลขที่ตำบลอำเภอ สุดท้ายก็ใส่เบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้นะครับ จากนั้นก็กดยืนยันและดำเนินการต่อ ก็ทำตามขั้นตอนแบบนี้แหละครับ หลังจากนั้นท่านก็ไปรออยู่ ตามสถานที่ ที่ท่านให้ข้อมูลไว้ เขาว่าเร็วสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด จะมีเจ้าหน้าที่ออกไป สอบถามถึงบ้านแล้วไปเอาข้อมูลท่านไปถ่ายรูปท่าน ท่านก็เตรียมรูปไว้ด้วยนะครับ รูปถ่ายหนึ่งตัวเองหนึ่งใบ รูปถ่ายคู่กับบัตรประชาชนอีกหนึ่งใบ รูปถ่ายบัตรประชาชน รูปถ่ายสถานที่ทำงาน ถ้าประกอบอาชีพค้าขายก็รูปถ่ายสถานที่ค้าขายนะครับ หลักฐานในเดินที่แสดงว่าทำงานจริงและก็ได้รับผลกระทบจริงนะครับ ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านครับ เมื่อท่าน ลงทะเบียนทบทวนเสร็จแล้ว เมื่อเขาไปตรวจแล้ว ก็ขอให้ตรวจผ่านฉลุยและได้เงิน ห้าพัน ครับ สวัสดีครับ